เราจะต้องทำให้มอเตอร์แห้งลองดูว่าใบพัดมันติดหรือไม่ ถ้าใบพัดไม่ติดแบบนี้นะ มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าสามารถกลับคืนมาใช้งานได้ตามเดิมเลยนะ ในเบื้องต้นคือใช้ไดร์เป่าผมหรือว่าเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เป่าให้มันแห้ง โอเค พัดลมใช้งานได้แล้วนะครับ ระบบน้ำยาเป็นระบบปิดมันจะไม่รั่วออกมา ไม่มีผลต่อระบบน้ำยาสำหรับน้ำท่วมนะครับ ถ้าไม่โดนกระแทกให้ท่อน้ำยามันแตกรั่วอะไรนะ นี่คือใช้งานได้ปกติแล้วครับ คือเย็นเลยนะ สังเกตจากไอ้น้ำนี่ครับ เย็นมากเลย สำหรับเครื่องนี้นะครับทำความสะอาดไอชุดสตาร์ทชุด overload relay แล้วก็ล้างบอร์ดเป่าให้แห้งนะ กลับมาใช้งานได้ครับผมนี่ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify คือวันนี้ก็หลังจากที่ เช็คระบบไฟภายในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ระบบไฟใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ทั้งชั้นบนและชั้นล่าง แล้วก็จะทำการ ตรวจเช็คอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้านนะครับว่า มันมีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่ยังพอใช้งานได้ และอุปกรณ์ไหนที่ มันใช้ไม่ได้ต้องเอาไปซ่อมนะครับ ก็ต้องดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลย เริ่มจากปั๊มน้ำก่อนเลยครับผม ปั๊มน้ำก็จะอยู่มุมนี้ครับ ก็อาจจะเสียงดังหน่อยครับเพราะว่า ตรงนี้เขาติดเครื่องยนต์ตรงนี้ครับ ล้างบ้านครับผมกำลังล้างบ้านอยู่เลย นี่ สำหรับปั๊มน้ำนะครับ ก่อนที่ เราจะเข้าเช็คนะ เราต้องตรวจสอบนะครับ ให้มันแห้งก่อนนะให้แห้งสนิทก่อนนะ แล้วก็อย่าเพิ่งจ่ายไฟมานะครับผมนี่นะ แล้วก็ จุดแรกที่จะต้องเช็คคือ ไอ้ตรงใบพัดด้านหลังมอเตอร์ตรงนี้นะครับ ลองใช้ไขควงนะครับ ดันดันดูนะว่ามันติดขัดหรือไม่ ถ้ามอเตอร์ไม่ติดโอเค อันนี้มีโอกาสนะครับทำให้มันกลับคืนมาใช้งานได้ตามเดิมเลยนะครับ ครับผมสำหรับปั๊มน้ำนะที่โดนน้ำท่วมนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่มันจะแห้งไปมากกว่านี้นะ ให้มาเช็คตรงนี้ก่อนเลย นะครับ ตัวมอเตอร์นี่นะครับเนี่ยนะ มันจะล็อกเพราะว่ามันมีโอกาสที่แกนหมุนมันอาจจะเป็นสนิมเป็นคราบสนิมแล้วติดขัด หรือติดโคลนนะครับ ถ้าในลักษณะนี้คือเนี่ย แบบนี้คือใบพัดไม่ล็อกมีโอกาส กลับคืนมาได้นะครับ ตัวนี้คือนี่นะ ทีนี้ก็ แกะเช็คกล่องต่อสายตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามีน้ำขังอยู่หรือไม่ มีน้ำขังนะครับ ถ้ามีน้ำขังก็คือ ให้ทำความสะอาดให้แห้งนะครับ แต่ตอนด้านในมอเตอร์น่าจะเปียกน้ำหมดแหละ มันต้องถอดตัวมอเตอร์ ออกไปล้างทำความสะอาดครับผม เช็ค pressure switch ดู Pressure switch น่าจะได้อยู่นะครับไม่น่าจะมีปัญหา ในเบื้องต้นคือใช้ไดร์เป่าผมหรือว่าเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เป่าให้มันแห้ง นะครับ วิธีการเบื้องต้นเลยนะ ก็ทดลองปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำใช้งานได้นะนี่ on breaker นะครับ เห็นไหม นี่ปั๊มน้ำใช้งานได้ครับ เพียงแต่ว่าเรา คอยตรวจเช็คนะทำให้มันแห้งก่อนนะครับพอมันแห้งปุ๊บนี่ลอง test ได้เลยแล้วก็ลองเช็คตัวใบพัดนี่แหละ ใบพัดอย่าให้มันล็อกครับผม โอเค ปั๊มน้ำใช้โอเคนะครับ เครื่องทำงานไหนเอ้ย ระบบไฟฟ้าอันผมไม่
เออ
เอาป้องกันสนิมก็ได้เนาะ
เออ
แต่บอยางให้เปิดใจให้มันแบบ
เด็ก
แต่ก่อน ซึ่งความจริงเนี่ยถ้าแต่เลยนะมันจะต้องทอทั้งหมดแล้วไป
ลาก
ล้างแบบ
เออ
สะอาดไปเลย
เออ
แต่นั่นก็คือยาว
ได้ก็คืออันนี้เนี่ยปกติอ่ะยายจะใจประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ปกตินี่นะเขาจะใจประมาณชั่วโมงหนึ่งที่มาหดน้ำเนี่ยอันน่ะ
ฮะ
ได้มันได้ถึงชั่วโมงก็
ได้ครับหลังจากปั๊มน้ำแล้วนะก็พัดลมนะพัดลมรุ่นนี้เป็นพัดลมขนาด20 หรือ 22 นิ้วนะนี่นะครับ ไอ้ตัวนี้เราเห็นมอเตอร์เลยนะตรงนี้คือ เราจะต้องทำให้มอเตอร์แห้งนะครับและที่สำคัญคือลองใช้ไขควงนะ ครับลองดูว่าใบพัดมันติดหรือไม่ถ้าใบพัดไม่ติดแบบนี้นะมีเปอร์เซ็นต์นะครับที่ว่าสามารถกลับคืนมาใช้งานได้ตามเดิมเลยนะ นี่ก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนหรือไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ ปรับความร้อนปานกลางครับพอประมาณเป่า มอเตอร์ให้แห้ง ซึ่งพัดลมตรงนี้มันก็ ไม่ได้มีวงจรอะไรซับซ้อนนะครับมีขดลวดมีมอเตอร์แล้วก็มีสวิตช์เท่านั้นเองนะครับถ้าขดลวดมันไม่ชื้น ถ้ามันแห้งสนิทแล้วก็แกนมันไม่ติด ก็ สามารถทดลองได้นะครับผมเห็นนะ ไล่ความชื้นให้มั่นใจนะครับว่ามันแห้งสนิทแล้ว นะครับเช็คแกนหมุนถ้ามันไม่ติดขาดอะไร ทดลองได้เลยนะครับ คือสำหรับบางคนที่อาจจะไม่มีเครื่องมือหรือไม่พร้อมนะครับก็ลองใช้ไดร์เป่าผมเป่าแบบนี้ดูก่อนครับ ซึ่งบางครั้งเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้งานนะครับสำหรับพัดลมนะ บางคนนะครับ ทีนี้เมื่อเรา ทำการ ไล่ความชื้นนะครับให้มั่นใจนะเมื่อมั่นใจว่ามันแห้งสนิทแล้วนะ ลองเสียบปลั๊กได้เลยครับผมเสียบปลั๊กเลยนะ อันนี้เบอร์ 0อยู่นะครับเสียบปลั๊กเลยครับผม นี่ ลองเลยครับเบอร์1ดูนะ เห็นไหม ทำงานครับ เบอร์2เบอร์3ครับผม โอเค พัดลมใช้งานได้แล้วนะครับเห็นไหมก็ทำให้แห้งเท่านั้นเองนี่ อันนี้เรียบร้อยครับหลังจากที่ระบบไฟมันใช้ได้เราก็นะครับเริ่มเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเลย2อย่างแล้วครับที่ใช้ได้นะปั๊มน้ำแล้วก็พัดลม ตัวนี้ทีนี้เราไปดูตู้แช่ครับผม เนี่ย ตู้แช่ตรงนี้นะครับมันเป็นตู้แช่ที่ชุด control มันอยู่ด้านบนนะครับ ชุด control นี่ไม่น่าจะถึงนะปิ่มๆนะครับน่าจะประมาณขอบตู้นี่แหละ ตัวนี้เป็นตู้สูงเลยครับผม นี่ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรชุดด้านบนจุดที่เราจะต้องเช็คนะครับจุดสำคัญเลยก็คือไอชุดสตาร์ทมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ นี่ขันตะแกรงตัวนี้ออกครับ ซึ่งเรียกว่าชุด overload relay นับที่มันจะเสียเลยนะแต่ว่าถ้าใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นไร นี่สังเกตตรงกระปุกตรงด้านข้างคอมเพรสเซอร์ตรงนี้นะครับมันคือชุดสตาร์ท overload relay นะครับ ถอดฝาครอบออกครับผม ฝาครอบมันจะเป็นล็อกก็ใช้ไขควงงัดฝาครอบออกนะครับนี่ เมื่องัดฝาครอบออก ตรงนี้แหละครับ ให้เราถอดชุด overload relay ตรงนี้มาทำความสะอาดล้างทำความสะอาดแล้วเป่าให้แห้ง ใช้มือดึงออกมาหรือไม่ก็ใช้ไขควงควงแบนค่อยๆงัดออกมา นี่ เห็นไหมตัวนี้แหละครับเป็นชุดสตาร์ทเป็นชุด overload relay ของมัน ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วเป่าให้แห้งครับผม นี่ครับก็ ทำความสะอาดเลยนะครับล้างนี่แหละเพราะไหนๆมันก็เปียกน้ำไปแล้วนะ ซึ่งคอมเพรสเซอร์มันจะไม่ได้รับผลเสียหายอะไรนะเพราะว่ามันเป็นระบบปิดนะ แต่มันจะเป็นวงจรควบคุมพวกชุดควบคุมเท่านั้นเองนะพวกสวิตช์อะไรต่างๆที่มันจะเสียที่มันจะ มีปัญหา เนี่ย ประมาณนี้ หรือจะต่อสายมาก่อนก็ได้ ถ้าใครมีเครื่องเป่าลมแรงๆก็จะดีมากๆเลยครับผม โอเคเนี่ย ผมใช้เครื่องเป่าลมร้อนเลยนะเป่า ก็ถ้ามันทำงาน ได้นะครับเดี๋ยวก็ ให้เขาทำความสะอาด อีกทีหนึ่ง ไม่ต้องปรับร้อนสูงมากนะครับความร้อนปานกลางก็พอครับ ใช้เวลานานนิดนึงในการเป่าก็เป็นบางรุ่นนะบางรุ่นมันจะมี ชุดรีเลย์ชุด overload แยกกันนะครับอันนี้เป็นเซตเดียวกันเลย ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วครับผมตรงนี้ผมมั่นใจแล้วนะว่ามันแห้งสนิทนะก็เสียบเข้าไปในตำแหน่งเดิมครับนี่คือมันจะสลับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับตำแหน่งนะ ตรงนี้คือ มัน fix ตายตัวนะครับเสียบเข้าไปเลย ให้ตรงรูครับ เสียบเข้าไปเอาให้สุดเลยนะครับ ให้สุดของมันตามล็อกมันนั่นแหละโอเคนะ นี่ ก็ เดี๋ยวมาลองครับผมเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กเทส นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะพื้นเปียกอะไรด้วยนะครับก็ต้องดูด้วยผมจะลองเสียบปลั๊กเลยครับผม นี่ ลองดูครับ ครับผมเมื่อผมลองเสียบปลั๊กไปแล้วนะ พัดลมหมุนนะครับมันจะทำงานด้วยสวิตช์ประตูนะครับเดี๋ยวลองนะทดลองนะครับ ปิดนะครับ เห็นไหม สังเกตว่าพัดลมหมุนแล้วนะ พัดลมหมุนแล้วนะครับแล้วทีนี้มาเช็คคอมเพรสเซอร์ก็ผมลองใช้คลิปแอมป์แอมมิเตอร์นะครับจับกระแสดูนะตอนนี้กระแสขึ้นนะครับ 0.75 แอมป์ ก็แสดงว่าตอนนี้ครับคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วลองจับดูนะครับก็คือคอมเพรสเซอร์มอเตอร์คอมเพรสเซอร์นี่มันสั่นแล้วนะครับตอนนี้สั่นเลยนะเนี่ย จะรู้สึกว่า คอมเพรสเซอร์ทำงานนั่นแสดงว่าระบบทำงานได้แล้วนะครับผมนี่นะครับกระแสขึ้นนะ โอเคเห็นไหมทีนี้ก็เราไปดูด้านหน้าตู้แป๊บหนึ่ง พัดลมก็ทำงานนะครับเห็นไหมพัดลมทำงานนะลองเปิดดูนะครับ นี่ พัดลมจะหยุดทำงาน ก็ ตรงนี้เป็นแผงคอยเย็นนะครับเนี่ยนะ จะรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มมีความเย็นแล้วครับผม เริ่มมีความเย็นแล้ว นี่นะ โอเคครับก็แสดงว่าตู้แช่นะครับตู้แช่ตรงนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ นี่ต่อไปครับผมต่อไป ยังมีอีกนะครับก็คือตู้เย็น ตรงนี้นะครับเป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์ครับผม อินเวอร์เตอร์มันจะมี ชุดแผงวงจรควบคุมนะครับอินเวอร์เตอร์นี่คือจะ วิธีการเช็คอาจจะต่างจาก จุดอื่นหน่อยนึงนะครับแต่ก็จะลองดูก่อนนะตรงนี้มันจะเป็นแผงวงจรครับเดี๋ยวเราแกะแผงวงจรออกมาดูก่อนครับผมก็สำหรับตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ก็เหมือนกันนะ ชุดคอมเพรสเซอร์เนี่ยไม่ว่าตู้แช่หรือตู้เย็นมันก็จะมีชุดคอมเพรสเซอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวหลักๆเราจะต้องถอดไอตัวสตาร์ทชุดรีเลย์ overload รีเลย์ของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นี่แหละออกมาทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่นะก็ตัวนี้มีสกรูล็อกครับผม เนี่ย คือน้ำยังขังอยู่เลยนะ ไม่เป็นไรถ้ามันทำงานได้เดี๋ยวให้เขาทำความสะอาดด้านหลังอีกทีนึงครับ นี่ถอดออกเห็นไหมตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้คือ เหมือนจะเป็นคราบสนิมเป็นอะไรแล้วด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวดู overload นี่คือป้องกันเป็นชุดป้องกันมอเตอร์นะครับเวลา คอมเพรสเซอร์มันร้อนผิดปกติเนี่ยมันก็จะตัดการทำงาน หรือเครื่องโดนฟ้าผ่าหรืออะไรเงี้ยไฟกระชากนะ overload มันจะตัดใช้ไขควงงัดออกมาดู นี่งัดออกเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปทำความสะอาด ไอเป็นชุด overload ตัว overload เท่านั้นเอง ทำความสะอาดล้างได้นะครับแล้วก็มันจะมี ชุดรีเลย์สตาร์ท เดี๋ยวนะ ขาวๆตรงนี้ครับ ไอตัวขาวๆตัวนี้แหละเหมือนตู้แช่นั่นแหละครับผม ใช้ไขควงค่อยๆงัดออกมา นี่ อ๋อ ตรงนี้มันเป็น overload ตัวนี้เป็น overload เท่านั้นเองนะครับแต่ตัวนี้คือเป็น connector เสียบเท่านั้นเองนะเพราะว่ามันเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับก็ชุดสตาร์ทมันจะอยู่ด้านบน ชุดแผงวงจรครับผมนี่ ตรงนี้ใช้ผ้าเช็ด หรือล้างทำความสะอาดเลยก็ได้ครับ คอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็นระบบปิดนะ ระบบน้ำยาเป็นระบบปิด มันจะไม่รั่วออกมา ไม่มีผลต่อระบบน้ำยาสำหรับน้ำท่วมนะครับถ้าไม่โดนกระแทกให้ท่อน้ำยามันแตกรั่วอะไรนะ โอเคครับผม นี่ โอเคตัวนี้ทำความสะอาดในเบื้องต้นแล้ว ก็ ชุด overload มันเป็นตัวตัดเท่านั้นเองนะครับ ตัวตัดการทำงานของ คอมเพรสเซอร์ถ้ามันร้อนผิดปกติทีนี้เรามาแกะดูด้านบนก่อน นะปล่อยให้มันแห้งตรงนี้แหละครับสำคัญนะ คือ มันเป็น แผงวงจรควบคุมของตู้เย็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับ ถ้าคำว่าอินเวอร์เตอร์คือ เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์มาดู เฮ้ย นี่ครับ เปียกหมดเลยนะน้ำเข้าได้ครับเห็นไหมน้ำเข้าได้เปียกหมดเลยนะตรงนี้ครับนี่บอร์ดตรงนี้เปียก เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้นะ ถอดบอร์ดมาทำความสะอาด หรือไม่ตรงนี้มันสะอาดอยู่ไม่มีโคลนนะครับโคลนไม่เข้านะก็เปียกน้ำเพราะฉะนั้นผมจะใช้ไดร์เป่าผมหรือไม่ก็เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ไล่ความชื้นให้แห้งสนิท นะครับคิดว่าน่าจะได้ครับผม มา เป่าลมร้อนนะครับ ใช้ความร้อนปานกลางนะอย่าใช้ความร้อนสูงนะครับสูงมากเนี่ยบางทีมันมีผลต่อไอ้พวกชิปพวกนี้นะชุดเล็กๆพวกนี้มันอาจจะละลายเลยก็ได้นะถ้าความร้อนสูงเกินไปเอาแค่ความร้อน ปานกลางครับผมอย่าให้ร้อนมากนะจะได้ไม่มีผลต่อไอ้ชุดแผงวงจรนะครับน้ำครับไล่น้ำไล่ความชื้นออกให้หมดเพราะว่าชุดแผงวงจรพวกนี้นะครับศัตรูของมันตัวสำคัญคือน้ำความชื้นบางคนถ้าไม่ทำแบบนี้นะแล้วไปทดลองเสียบปลั๊กนี่ไม่ได้เลยนะครับคือช็อตแน่นอน จากที่อาจจะใช้งานได้คือเสีย 100% ถ้าไปเสียบปลั๊กนะครับเนี่ยมันเปียกหมดเลย นะมันเปียกหมดนี่ นะมันชื้นมันเปียก ต้องไล่ความชื้นออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวต้องถอดด้านหลังด้วย ไล่ตรงนี้ก่อน คือถ้ามี แอร์กันหรือว่าลมนะครับเป่าแรงๆนะจะดีมากๆเลยนะเนี่ยก็ถอด connector แล้วครับผมนี่นะ connector สายไฟในบอร์ดนะครับถอดออก มันเริ่มแห้งแล้วครับก็จะถอดเช็คด้านหลังนะตรงนี้ก็ให้จำด้วยนะครับว่า connector เส้นไหนที่เสียบนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่คือมันไม่ซ้ำกัน เราจะรู้อยู่แล้วนะนี่ โอเคนะครับ นี่ ตัวยาว ถอด connector มาแล้วครับทีนี้ก็ ลองดูว่าถอดบอร์ดยังไง ตรงนี้นะครับนี่ มันเป็นเขี้ยวล็อกตรงนี้นะครับ งัดออก นี่โอ้โห ก็เห็นไหมเป็นคราบน้ำนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้นะเห็นไหมมันมีโอกาสช็อตกันเราต้องทำความสะอาดใต้บอร์ดนะครับ แล้วก็ทำให้มันแห้งชุดนี้เราสามารถเสียบได้เลยนะเนี่ยนะครับผม นี่เสียบไปก่อนได้เลย เดี๋ยวเรา ประกอบชุดแผงวงจร นะครับ ประกอบให้ลงรูลงล็อกตามเดิมนะ นี่ครับก็ไม่ได้มีอะไรมันมี3รูด้วยกันอยู่แล้วเสียบเข้าไปให้สนิทนะครับส่วนตรงพื้นนี่เราเทสให้มันใช้งานได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมา ค่อยๆทำความสะอาดอีกทีนะตอนนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดและอีกอย่างหนึ่ง มันไม่เอื้ออำนวยนะการทำความสะอาดตอนนี้ จะต้องเทสให้ใช้งานได้ก่อนครับผม นี่ก็สำหรับ overload นะครับมันก็จะ เป็นวงของมันอยู่แล้ว แล้วก็เสียบเข้าไป ตามเดิมครับ นี่ ตอนนี้เองนะครับมันเป็นล็อกนั่นเอง ก็ประกอบฝาครอบเข้าไปนะครับ ตามตำแหน่งเดิมครับผม ก็ขันสกรูล็อก โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะ ทีนี้ก็มาประกอบชุด แผงวงจรนะครับชุดแผงวงจรอินเวอร์เตอร์ตรงนี้นะ ครับก่อนที่จะประกอบเราจะต้องมั่นใจนะครับว่าแผงวงจรของเราเนี่ยแห้งสนิทจริงๆนะครับไม่ใช่ว่ายังชื้นอยู่นะโอเคครับผมกดให้เข้าล็อกครับ โอเคนะ ทีนี้ก็เสียบสาย connector ตามตำแหน่งเดิมนะครับ นี่เสียบเข้าไปครับผม ในนี้ เพื่อความมั่นใจผมก็ไล่ความชื้นอีกทีนะครับเพราะว่าบางทีมือเราก็ชื้น อย่าไปจ่อนะครับถ้าความร้อนสูงอย่าไปจ่อนะไอตัวชิปมันละลายได้นะครับผมบอร์ดตรงนี้นะโอเค นี่ก็เสียบ connector เข้าไปเลยนี่ครับ ตามตำแหน่งเดิมนั่นแหละ นี่ เสียบเข้าไปครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับให้ครบทุกตัวครับ นะ ตอนนี้เองนะให้เราทดลองเสียบปลั๊กได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเสียบปลั๊กแล้ว เครื่องมันไม่ทำงานนะครับให้กดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะครับเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับนะปุ่มนี้เลยเสียบปลั๊กแล้วครับผมสังเกตว่าบอร์ด มันมีไฟหรือไม่ ถ้าไม่มีไฟให้กดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้ นะครับกดปุ่มรีเซ็ตนะ นี่ ไฟเขียวขึ้นแล้วครับผม ทีนี้ลองใช้แคมมิเตอร์นะลองวัดกระแสดูนะครับว่ามันกินไฟหรือยังถ้ากินไฟก็แสดงว่า มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับเดี๋ยวดู อันนี้เป็น AC ตอนนี้คือ นี่นะครับ เช็คตรงที่ กระแสที่ ขั้วปลั๊กนะครับสายไฟปลั๊กนะตอนนี้คือกินไฟเนี่ย 0.5 แอมป์ แล้วก็ผมลอง ใช้มือแตะตรงที่ คอมเพรสเซอร์นะครับ นี่ใช้มือแตะตรงนี้นะครับคอมเพรสเซอร์มันสั่น มันดิ้นมันสั่นก็แสดงว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานครับผม นี่สังเกตว่าไฟกระพริบตรงนี้ นะครับ ไฟตรงนี้กระพริบ นะ ก็เดี๋ยวลองเช็คความเย็นด้านบนในตู้อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้คือสามารถปิดฝาครอบได้เลย นี่ครับ ไปครับผมปิดฝาครอบเลยนะ โอเคครับผม เรียบร้อย นี่คือใช้งานได้ปกติแล้วครับ คือเย็นเลยนะ สังเกตจากไอ้น้ำนี่ครับ เย็นมากเลย ครับ นะ ครับผมตามนี้เลย สำหรับตู้เย็นอินเวอร์เตอร์นะ ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับนี่ เย็นเลยนะตัวนี้ครับผม ใช้งานได้แล้วครับ ก็ สำหรับเครื่องนี้นะครับทำความสะอาดไอชุดสตาร์ทชุด overload relay แล้วก็ล้างบอร์ดเป่าให้แห้งนะ กลับมาใช้งานได้ครับผมนี่ ก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆอีกด้วยนะครับสำหรับบ้านในบ้านนะ เสียหายเยอะเลยครับผม เวลาถ่ายน้อยอย่าถ่ายขึ้น นะครับ ตรงนั้นนะ ได้ค่ะ
มันบัดจีน่าตัวเปิ้นทั้งหลายกันมีเปิ้น
พี่ยาย เอาอยู่ไหม
ของ
ดีเมื่อเป็นลูกมดมาจาก
อ๋อนี่มีเสืออยู่แล้ว คือเขานอกจากพิงเนี่ยนะ พิงนี่ นี่ครับต้องตุ้มหลุมนะ แล้วก็ยกเพียง นี่ครับอยู่ เอ๊ดีแล้วครับ
บ้านเรามีแต่ผู้หญิง
โอ้อันนี้ก็นี่
บอ
โอเค
ดีบดีบ่หัว
<laughs> ขอ
อยู่ในถุง
ยาย
บดี
โอเค
มันสมัยไหน ไปถุงแล้วต้องเอาตีในเข้าไปถุง แล้วก็ นี่เห็นไหม
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะที่มาเช็ค อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ที่สามารถทำได้คือหนึ่งนะครับก็คือปั๊มน้ำ ที่ใช้งานได้นะ พัดลมนะครับ พัดลมฮาตาริขนาด น่าจะ 20 หรือ 22 นิ้วนี่แหละ แล้วก็ ตู้แช่นะครับตู้แช่แล้วก็ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ครับผมตอนนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนที่ ยังติดค้างนะครับไม่สามารถ ซ่อม ภายในวันนี้ได้ก็คือเครื่องซักผ้านะครับ ต้องเอากลับไปซ่อมที่บ้าน แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ นี่หม้อหุงข้าว แคมมิเตอร์ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ หินเจียสว่านนะครับ ในตะกร้านี้นะครับ ก็เอาไปซ่อมที่บ้านนั่นเอง ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะ ยินดีตอบคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ